วรยุทธ์ในใต้หล้ามิอาจสู้พลังลมปราณ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสปอยมังงะเรื่อง จิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้าน ในตอนที่ 81-90 กันต่อได้เลยครับ ต่อจากตอนที่แล้วได้มีการทดสอบที่ป่าไผ่โบราณศิษย์พี่ซิ่วเซียนได้ประกาศให้หลินจือเซียวได้อันดับหนึ่ง ในขณะนั้นก็มีเสียงคัดค้านขึ้นมา เสียงนั้นก็คือเสียงของพระเอกนั่นเอง พระเอกได้ถามศิษย์พี่ซิ่วเซียนว่าในเมื่อเขายังไม่ได้ทดสอบศิษย์พี่จะตัดสินได้อย่างไร ซิ่วเซียนได้บอกกับพระเอกว่าเขาสู้หลินจือเซียวไม่ได้หรอก เพราะพระเอกมีฐานบ่มเพาะเพียงขั้นที่ 7 ของเขตแดนกายาแบ่งเบา ทุกคนที่เข้าร่วมทดสอบก็ต่างดูถูกพระเอกเหมือนเช่นเคย ว่าพระเอกเป็นเพียงแค่ขยะ สู้หลินจือเซียวไม่ได้ ขนาดหวงหลงที่มีฐานการบ่มเพาะขั้น 9 ของเขตแดนกายาแบ่งเบา เขายังแพ้ให้กับหลินจือเซียวเลย หลินจือเซียวเลยขอให้ศิษย์พี่ให้โอกาสพระเอกในการทดสอบในครั้งนี้ เพราะคิดว่าพระเอกสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าพระเอกแพ้จะได้อับอายต่อหน้าทุกคน หวงหลงก็ได้แต่หวังว่าพระเอกจะสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมา เริ่มการทดสอบ พระเอกได้พุ่งตัวออกไปอย่างรวดเร็ว 209 309 เมื่อถึง 309 ทุกคนก็ตกใจมาก มันเป็นไปไม่ได้ที่พระเอกจะสามารถทำได้ถึงเพียงนี้ ยังไม่พอ 399 9 ทุกคนลุ้นกับพระเอกว่าจะไปได้ถึงไหน พวกเขาคิดว่ายังไงก็ไม่ถึง 809 แน่นอน มันยังไม่พอ 409 429 459 509 659 759 809 หลินจือเซียวตกใจมาก ขยะอย่างพระเอกสามารถไปถึง 809 ได้อย่างไร แต่ยังไงก็ไม่เกิน 909 แน่นอน เพราะแรงกดดันมันจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ขนาดหวงหลงที่มีจิตวิญญาณต่อสู้ระดับ 9 ยังไม่สามารถผ่านป่าไผ่โบราณนี้ไปได้เลย มันยังไม่พอ ไม่พอ 899 9 909 แล้วพระเอกก็ได้พูดขึ้นว่า ดูเหมือนว่าวันนี้ข้าจะฉีกหน้าพวกเจ้าไม่พอ พวกเจ้ายังไม่สามารถยอมรับความจริงได้ ถ้าเช่นนั้นก็เบิกตาของพวกเจ้าดูให้ดี 929 และ 959 ดูเอาซะก้าวที่ 1,000 ของข้า ศิษย์พี่ซิ่วเซียนตกใจเป็นอย่างมาก มันบ้าไปแล้ว ไม่เคยมีใครในนิกายที่ไปถึงก้าวที่ 1,000 มาก่อน ผู้ที่ท้าทายทั้งหมดล้วนแล้วต้องตาย แม้แต่ผู้ที่มีจิตวิญญาณต่อสู้ระดับก่อเกิดขั้นที่ 10 ก็ตาม และในขณะนั้นพระเอกก็ปลดปล่อยจิตวิญญาณต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์ออกมา จิตวิญญาณต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์ของข้าท้าทายทั้งสวรรค์และโลก ไม่มีสิ่งใดต้านทานได้ ข้าคือผู้ที่ถือครองจิตวิญญาณต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์ ข้าจะไม่ยอมให้ป่าไผ่โบราณมาขัดขวางข้าได้โดยเด็ดขาด ดูซะ 1009 ตูม ทันใดนั้นพระเอกก็ทลายสู่ขั้นที่ 8 ของเขตแดนกายาแบ่งเบา ในที่สุดพระเอกก็ทำได้สำเร็จ ทุกคนตกใจมากที่พระเอกสามารถทำได้ พวกเขาไม่อยากเชื่อในสายตาตัวเอง ศิษย์พี่ซิ่วเซียน ผู้คุมสอบก็ประกาศให้พระเอกได้อันดับหนึ่งพร้อมกับมอบตามังกรเขียวในจำนวน 20 ชิ้นให้พระเอก แต่หลินจือเซียวไม่ยอมรับปลดปล่อยจิตวิญญาณต่อสู้ออกมา บอกให้พระเอกส่งตามังกรเขียวมาให้เขาซะ ทุกคนที่อยู่ที่นั่นรู้อยู่แล้วว่ายังไงซะหลินจือเซียวก็ไม่ยอมปล่อยพระเอกไปแน่ หลินจือเซียวรวบรวมพลังไว้ที่หมัด พุ่งเข้าโจมตีใส่พระเอก แต่ในขณะนั้นหวงหลงก็เข้ามาขวางเอาไว้ แล้วก็บอกกับหลินจือเซียวว่าเขาจะเป็นคู่มือให้เอง หวงหลงได้ปลดปล่อยพลังออกมา ทั้งสองก็ได้เข้าปะทะกัน แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ สุดท้ายทั้งสองก็ได้ปลุกจิตวิญญาณต่อสู้ออกมา แต่พระเอกก็เข้ามาขวางเอาไว้ แล้วพูดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเขากับหลินจือเซียว ไม่อยากให้คนอื่นเข้ามายุ่ง เขาจะเป็นคนสะสางเรื่องนี้เอง พระเอกเลยท้าประลองกับหลินจือเซียว ตัวต่อตัว โดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน ทุกคนต่างหาว่าพระเอกบ้า เพราะพระเอกมีเพียงฐานการบ่มเพาะขั้นที่ 8 ของเขตแดนกายาแบ่งเบา แต่หลินจือเซียวมีฐานการบ่มเพาะขั้นที่ 10 ของเขตแดนกายาแบ่งเบา เซียวยุนเหอและต้วนมู่หยางก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน ฉูอินก็ได้เข้ามาเตือนกับพระเอกว่า พระเอกนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลินจือเซียว การต่อสู้ของทั้งสองก็ได้เริ่มขึ้น หลินจือเซียวพุ่งเข้าโจมตีใส่พระเอก พระเอกใช้ฝ่ามือโจมตีกลับ พลังทั้งสองได้ปะทะกันอย่างรุนแรง หลินจือเซียวต้านทานพลังของพระเอกไม่อยู่ ตูม แล้วกระเด็นออกไป ทุกคนตกใจพลังของพระเอก นี่มันใช่ขยะจริงๆหรือ ศิษย์พี่ซิ่วเซียนได้สัมผัสถึงพลังของเขตแดนลี้ลับของพระเอก เขาสามารถทำได้อย่างไรกัน แม้แต่เหล่าอัจฉริยะระดับสูงของนิกายจิตวิญญาณลี้ลับ จะเข้าสู่เขตแดนลี้ลับได้ก็ต่อเมื่อไปถึงระดับเขตแดนเซียนเทียนแล้วเท่านั้น หวงหลงก็ชื่นชมพระเอกเช่นกัน หลินจือเซียวตกใจในพลังเขตแดนลี้ลับของพระเอก พระเอกบอกเขาว่ามันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เจ้ากลัวแล้วงั้นหรือ หลินจือเซียวรวบรวมพลังทั้งหมดไว้ที่หมัด แล้วใช้วิชาหมัดร้อยขุนเขา พระเอกใช้วิชาเจตจำนงแห่งกระบี่ พลังทั้งสองได้เข้าปะทะกันอย่างรุนแรงแล้วระเบิดออกตูม หลินจือเซียวถูกพระเอกกดดันอยู่ ฉินหนานข้าจะฆ่าเจ้า แล้วใช้วิชาห้วงทำนองป่าปีศาจเจดีย์9ชั้น ศิษย์พี่ซิ่วเซียนและทุกคนต่างคิดว่าพระเอกไม่รอดแน่ แม้แต่หวงหลงเซียวยุนเหอ ต้วนมู่หยาง เพราะวิชานี้เป็นวิชาที่น่ากลัวที่สุดของหลินจือเซียว เทียบเท่าพลังระดับเซียนเทียนเลยทีเดียว ตายไปซะฉินหนาน พระเอกก็บอกเขาว่าเข้ามาเลย ตาข้าบ้างแล้วนะ พระเอกก็ใช้วิชารวมหนึ่งทลายสวรรค์โจมตีใส่หลินจือเซียวตูมอ้า หลินจือเซียวพ่ายแพ้ ทุกคนตกใจมาก นี่ข้าฝันไปใช่หรือไม่ หลินจือเซียวแพ้ เป็นไปได้อย่างไรกัน ไม่ ข้าไม่อยากเชื่อเลย ชูอินตกตะลึงในความสามารถของพระเอก เขาสามารถเอาชนะอัจฉริยะที่เก่งกาจอย่างหลินจือเซียวได้ ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว เขามีความสามารถขนาดไหนกันแน่ ศิษย์พี่ซิ่วเซียนก็ได้พูดขึ้นว่า มันเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก เขาได้วิชานี้มาจากไหนกัน พระเอกเลยถามพวกเขาทุกคนว่า เจ้า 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 แล้วก็เจ้า หลินจือเซียวได้พ่ายแพ้ให้กับข้าไปแล้ว พวกเจ้ายังจะฆ่าข้าอีกหรือไม่ ไม่ไม่ไม่เอาแล้ว เสี่ยวยุนเหอ และต้วนมู่หยาง พวกเจ้ายังอยากจะฆ่าข้าอยู่หรือไม่ เข้ามาเลย ศิษย์พี่ซิ่วเซียนได้ห้ามเอาไว้ ตอนนี้การทดสอบสิ้นสุดแล้ว ไม่มีเหตุผลที่จะมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม อีก3 วัน ประตูเคลื่อนย้ายจะเปิดใช้งาน 3 วันต่อมา ณ ลานหยกขาว พื้นที่ชั้นนอกนิกายวิญญาณ เหล่าผู้อาวุโสทั้งห้าและทุกคนได้มารวมตัวกัน รวมไปถึงเสี่ยวฉินและโมลี่ ผู้อาวุโสและโมลี่ได้พูดจาเยาะเย้ยถากถางเสี่ยวฉิน ว่าการทดสอบในครั้งนี้ พระเอกไม่รอดแน่ เพราะบังอาจกล้าท้าทายผู้อาวุโส และกล้าท้าทายหลินจือเซียว เสี่ยวฉินโกรธมาก นางได้บอกกับโมลี่ว่าถ้าพระเอกเป็นอะไรไป นางจะไม่ปล่อยโมลี่ไปง่ายๆแน่นอน ผู้อาวุโสสงสัยว่าทำไมนางถึงได้ช่วยเหลือและปกป้องพระเอก โมลี่ได้บอกกับท่านผู้อาวุโสว่าเหตุผลที่นางคอยช่วยเหลือและปกป้องพระเอกนั้น ก็เป็นเพราะว่านางเป็นคนที่พาพระเอกเข้านิกายวิญญาณเร้นลับ โมลี่เลยชวนผู้อาวุโสมาลองเดิมพันว่าพระเอกจะรอดชีวิตกลับมาหรือไม่ ในขณะนั้นก็มีเสียงพูดขึ้นว่า ผู้อาวุโสและน้องโมลี่ข้าขอร่วมสนุกด้วย เขาก็คือกวนหยางนั่นเอง กวนหยางได้บอกกับผู้อาวุโสว่า พวกท่านดูถูกน้องชายของข้า เท่ากับดูถูกข้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามใน EP ต่อไปนะครับ